ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับนะวันนี้เรามาอัปเดตนะฮะเสมาหลวงปู่ทวดกันหน่อยนะครับ ส่วนเลยหนึ่งดวงครับพบกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะฮะได้ลุยกันใหม่อีก EP หนึ่งฮะวันนี้ครับมารับชมกันนะพี่นะว่านะครับเปิดโลกหลวงปู่ทวดมหาหลวงปู่มหาศิลานะครับยังพอมีรายการไหนกันบ้างนะครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกครับรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังครับ นี่ฮะเนื้อทองระฆังเนื้อทองระฆังที่สวยครับพี่ชายเลขคนเบอร์158ครับรายการนี้เป็นรายการลุ้นโชคนะครับ รายการนี้เป็นรายการลุ้นโชคเนื้อทองแดงครับเป็นเซอร์ไพรส์เนื้อทอง ระฆังมาหนึ่งเนื้อครับรายการนี้เปิดเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ350 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับเลขคนเบอร์หมายเลข122ครับปู่ชื่อนะนี่ชื่อของปู่ชัดเจนนะต่อสรนะครับรายการนี้ลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจครับกับรายการนี้เนื้อทองแดงโบราณครับ350 บาทเหมือนเดิมครับพี่นะครับรายการที่2ครับ ต่อมาครับพี่ชายครับต่อไปครับเป็นรายการแยกชุดกรรมการนะครับแยกจากชุดกรรมการนะครับนะตอนนี้เหลือเพียงแค่นะฮะชุบน้ำทองลงยาเขียวครับคุยพื้นนะครับนี่ฮะตอกกรรมการนะครับเลขคนเบอร์10065นะครับองค์ละ450 บาทจับคู่ได้คู่ละนะฮะ800พี่นะลดไป100นะครับนี่รายการที่รายการที่3ครับนี่ฮะ450 บาทพี่นะเอายกคู่ได้องค์ละ400นะครับต่อลงมาครับรายการที่4ครับนะฮะเลขคนเบอร์1039ครับมีมา3องค์นะกรรมการนะครับ นะฮะนี่ฮะองค์ละ450 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เลขคนเบอร์1154ฮะ1154ครับรายการที่5นี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่ชายนะครับลองเลือกกันดูนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับเป็นรายการเหรียญแจกทานครับเหรียญแจกทานราคาเดิมพี่ชายองค์ละ250 บาทจับคู่คู่ละ400ได้เลยนะครับ นี่ฮะรายการที่6ครับเลขคนเบอร์1807ครับรายการที่6นะครับ รายการที่7เลขคนเบอร์675นะครับ674นะครับรายการที่7เลขคนเบอร์674ครับ นะฮะสวยๆเลยรีบเก็บนะครับเก็บได้เก็บนะครับเหรียญแจกทหารนะ ต่อมารายการที่8เลขคนเบอร์นะครับนะหมายเลข3314ครับ3314ครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่9นะครับรายการที่9เลขคนเบอร์416นะครับรายการที่9เลขคนเบอร์416ครับรายการที่9นะฮะ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10เลขคนเบอร์601นะครับ รายการที่10เลขคนเบอร์601ครับรายการที่10นะครับ รายการที่11นะครับเลข code number หมายเลข1892นะครับ1892ครับรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12ครับรายการที่12เลขค้นเบอร์4372ครับ4372ครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่13นะครับเลขค้นเบอร์447นะครับ13เลขค้นเบอร์447ครับรายการที่13ต่อมารายการที่14ครับเลข code number หมายเลข293ครับหมายเลข293ครับรายการที่14นะครับ พี่ชายรายการที่15ครับ15เลข code number นะครับ4396นะครับรายการที่15นะครับองค์นี้ นี่ฮะสวยๆนะครับทุกรายการนะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับ16เลข code number 3816นะครับ16เลข code number 3816นะครับรายการที่16นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่17ครับ17เลข code number 2003ครับ17เลข code number 2003ครับรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18นะครับเลข code number นะครับ1875 18เลข code number 1875ครับรายการที่18นะครับนี่ฮะ สวยทุกองค์พี่นะจมูกโด่งๆ นะครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับ19เลข code number 294นะครับนะ294นะครับรายการที่19นะครับ294นะครับรายการที่19นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่20ครับ20เลข code number 206ฮะ20เลข code number 206ครับรายการที่20นะครับ206ครับ นะ รายการ20นะครับ206นะครับ ต่อมาครับรายการ21ครับนะเหลือองค์สุดท้ายครับได้ไหม1องค์ครับพี่กับรุ่นเรือสมณศักดิ์เสือ คาบดาบครับเหนือดวงครับหนังปู่ศิลาเมตตาฐานจิตนะครับ นะเป็นลงยาแดงครับเป็นซีรีส์เหนือดวงหลังยันเหนือดวงเลข code number 539ครับรายการนี้ก็350บาทนะพี่นะรายการ21นะครับ350บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับเป็นซีนเดิมนะครับเป็นกรรมการผมได้มานะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเตารีดนะพี่นะน่าใช่ไหมใช่เตารีดไหม นะครับนะนี่ ได้มา6องค์ครับองค์ละ250บาทไปลุ้นเอาเองครับพี่นะครับองค์ละ250บาทไปลุ้นเองนะครับเป็นเนื้อผงเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับนะพิมพ์ พิมพ์พระรอดตัวพี่ พิมพ์พระรอดนะ พิมพ์พระรอดเอางี้เอาไป180บาทนะครับดูพิมพ์ผิดพี่นะครับพิมพ์พระรอดนะเอาไปลง180บาทจับคู่300นะครับนะเอาไปองค์ละ180บาทจับคู่300ได้เลยเอางี้ ผมขอพิเศษเฉพาะ EP นี้เลยนะครับผมให้พี่ๆองค์ละ150 บาทจับคู่250ครับ นะเลือกได้เลยครับมี6องค์นะพี่นะซีนเดิมไปลุ้นเอาได้เลยลุ้นเลขโค้ดลุ้น number ได้เลยนะครับเป็นรายการกรรมการพิเศษนะครับนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการ22นะครับมี6องค์นะครับลุ้น150 บาทจับคู่250 บาทได้เลยนะครับนะสำหรับนี้กราบขอบคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ